สวัสดีทุกคนข่อยอิสระตีน้อยเมื่อนี้เนาะสีมาแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับตัวเองตัวเองกับเป็นคนธรรมดาบบเมนคนดังเนาะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับชีวิตตัวเองเนาะแต่ตัวเองกับเป็นคนที่ดูเนาะแต่ละมือก็คือตื่นแต่สามโมงทุกคนอาจจะยังไม่ได้ตื่นเนาะบางคนอาจจะฮักสีนอนเหมือนบอกตื่นแต่สามโมงแต่ละมือเนาะแต่น้อยจนหอนใหญ่เพราะว่ามีเหตุเบียงก็คือธุรกิจครอบครัวช่วงระยะนั้นเนาะกับวิกฤตเนาะตัวเองตอนนั้นกับเหตุเวียกเนาะและธุรกิจครอบครัวเฮียนนั้งเีียนนาท่แห่งงหนึ่เนาะและช่วงนนั้กกคืออพ็บ และตัวเองยังเรียนพักคำอีกเนาะเรียนอังกฤษตอนนั้นกับเพ็พี่ียะาโฮมต้องดูแลพอตัวเองยังได้ทืน่นเนาะตอนนั้น ได้ทืนกาว,วาสิไปเรียนกรุงเทพตอนนั้นก็นเรียนอังกฤษอีกฟังอังกฤษฟังตลอดลหาโมงเนาะก็แอบน้่งแต่งตัวไปห้องเรียนต่ออีกเนาะเรียนพักคำฮอดประมาณแปดโมงเลิกเรียนแล้วเลยก็คือว่าเป็อย่างเงางนอนเป็นวันลับในเนาะหลับในง่ายขับรถขนาดขับรถจักเนาะยังอยากหลับเนี่ยแหละรับเลลบนาะเลยก็หลายเทื่อแล้วเนาะเกือบรถไงตามรถสิบ้อประมาณนี้แถวนั้นแหละแถวหลักเจ็ดมันก็หลายเนาะเลยตัวเองเลิกเรียนแล้วตัวเองบวชเนาะก็ไปนอนเฮียนหมู่ไปงีบประมาณจากสี่โมงหนึ่งแต่ก็เมื่อเฮือนไปเห็ดเวียงเมื่อเฮือนก็หาากกิินนนข้้ว นำน้ำบบนนเล็กนอ้อยเนาะช่งนั้นก็ แบบนี่แหละพันเปลี่ยนพันเปลีป่ยนแบบนี้ตลอดตลอดแบบนี้เนาะแหล่มีมือหนึ่งเนาะกะหมูส่วนไปไปนางลิ้นไปกินขา้ขนขาวเปียกกันหนมูเนาะไปต้มข้าวเปียกกินกะบหู้เนาะหมูกันเองกะสซีแบบนี้เนาะไปนนางชิวๆเนาะสบายๆเฮาเป็นหนักเฮียนเลยเากะไปน้ำกันไปน้ำหมูไปน้ำหมูเนาะกะกะกินข้าวเปียกยังแหละตอนนั้นกะกินไลายเนยแหล่ออกมากับส่งประมาณแปดเก้าโมงเนี่ยกะล่โมโหบวจือบันไดเนี่ยออกมาออกมาแต่พุ่นเนาะกะบนางรถใหญ่น้ำกันทันนางหลังคนขับตัวเองกะบรับนางรถในรถกะบรับเลยหมูเนาะหนังทั้ ขี่ไปเนาะขี่ไปกับรถรถใหญ่แหละขับไปขับไปแล้วก็พุ่ตั้มตุ้มจืดแต่ว่าระเบิดแตกประมาณนี้ระเบิดแตกกับโบ้โหว่าเมี่ยงเกิดขึ้นแต่ตัวเองการรับไปเลยพอเลือดออกหลายเนาะทั้งนี้ขี่มีช่องนั้นกงขากระมิกูภัยมาซอยกับโบ้โห่เละกระดิ่งตัวเองกระดิ่งบัทุกอย่างเลยกับโบ้โหเนาะโห่แต่ว่าคือไผปก็มาหมัดตัวเองกับคิดบัตตัวเองอยู่ในฝันทันแหละแท้ๆเป็นจริงเนาะฉันเลยกับไปห้องหมอเนาะอยู่ห้องหมอกับประมาณทิศสองทิศนี่แหละทามชีมือเลยเพียงตื่นตอนตื่นมาทำอีกขึ้นใน บอหู้อะบอวดังจีบัปเลยทุกอย่างบอวด้บอวภาษาเราจีนกับบอว์่าบอดังกีนไปเลยเพราะว่าส่งนั้นจอเฮียนนักเนาะเฮียนดังกินเข้ากับเฮียนแรงกับเฮียนฟังตลอดฟังฟังฟังตลอดฟังทองฟังทองเราเราเราเหาอยากไปเฮียนเนาะส่งนั้นแต่พี่น้องยังต่างๆหรมือเพื่อยังเขาว่าอ๋อไปเป็นคนละคนเลยประมาณนี้แต่ตอมาก็ออกมาแต่ห้องหมอเนาะอยู่ห้องนั้นประมาณสองมือพอดีพอเสียตัวเองกับบอหู้เลยบอวหู้จากอย่างเลยอ้าพอไปใส่ผ่านไปประมาณกะหลายเดือนเติะจังหู้เมื่ สมองเนาะหนึ่งคือความจําสั่นสีลงขีดลืมพอแบบเดียวกับลืมบอเดียวกับลืมลืมประมาณนี้ค่อยๆฟื้นฟูใช้เวลาเนี่ยมันใช้เวลาโดนเนาะผ่านไปเนาะต่อมาเนาะอาจารย์เพิ่นกัเห็นว่าสภาพหนักเรียนตัวเองมีปัญหาเดี๋ยวลองกัดแนะน้ำเนาะแนะนําสินค้าให้ลองให้ไปฟื้นฟูสมองเนาะกับมีโปรเอโซดีแฟรตวีดีปเนี่เนาะเองกจะลองไปกินเบิร์มก็กินไปเนาะ ฮวงซูบสมองเริ่มดีขึ้นเท่ากับโงคโักไปในดอกแต่มีเพียหนึ่งเนาะไปโครงการเขาให้แปลพักสนามเป็นภาษาจีนอยู่ห้องเพียนเนาะทำในกานอาจารย์ต่างๆก็อยู่ทั้งขางออมต็มเลยแปรแปลมามาสังเกตตัวเองแปลได้ไวแท่บวลงบวลืมแลม้วมาขีดเบิ่งเป็นกับอาจารย์เพิ่นเอาสินค้าแนะนำมาเนาะแต่ฮ้งซูบอาเออดีหลายฮ้งซูเอาในมือนั่นนะ ใช่สมองบดมือเลยหูเสือบ่ามืเหื่อยและความจําก็ดีว่าเรื่องคิดรายเลขยังกับหูเสือว่าไวขึ้นอ,อันนี้กับโมเดอเร์นเนาะพอตัวเองกับลองเองอันนี้กับบอยากเสืออันนี้ว่าเรื่องประสบการณ์ตัวเองเนาะกับก,กินกินดีขึนน้นฟืน้นฟูดีขึ้นลายเติบมุม่งเพื่อนยังต่างๆที่หูจักเนาะก,ก็น่าจะหูเนี่ยปัจจุบันกับก,กินตอนหนึ่งตอนหนึ่งเนาะว่าเรื่องสมองเขาก็เริ่มดีขึ้นว่าเรื่องสุขภาพสําคัญเหมือนบอกข้าพเจ้าก็คศดว่าสาคัญทีกันเลยเพราะเหตุยังก็ตามฐาสุขภาพเขาบ่ได้ออััน้คืตวเองเนาัวเห แชร์ประสบการณ์เนาะมาแบ่งป <finding> <ala> ันเรื่องสิ่งดีๆและสินค้าตัวนี้เนาะกับเป็นของทันหมออีกตัวเองก็เส่อใจได้เลยว่าห้อสว่าดีขึ้นเพราะว่าเพิ่นกับเป็นหมอที่เสียวซานเนาะปกติเขาไปหงหมอก็ต้องไปหาหมออยู่แล้วแม่นบอกอันนี้ก็เลยเส่อใจว่าของหมอและเมื่อนี่กับมาแชร์ประสบการณ์เนาะสิ่งดีๆมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองกับเคยมีประสบการณ์เรื่องสมองเนาะเคยอุบัติเหตุมาก่อนว่าบวเข้าใจและปัจจุบันนี้กับดีขึ้นหลายเราให้ฟังเนาะกับบ่ไดเอามาขายเนาะกับแบ่งปันสิ่งดีๆเนาะท ข้าพเจ้ากถามว่ได้เพราะว่าถ้าทุกคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะสามารถสอบถามได้หรือว่า inbox ข้ามาได้เนาะหรือว่าติดตามเพจทุกปัญหาสุขภาพสามารถสอบถามได้ฟรีเนาะคลิปนี้เนาะได้คอมโูโบหลายก็หน่อยมหยังอันใดนเพิ่มเติมเนาะสามารถคอมเมนต์หรือว่า inbox ข้ามาได้เนาะทายสุดนี้ก็ขอกล่าคำว่าสบายดีบ๊ายบาย